ครับข่าวต่อไปนะครับเป็นการประกาศผลรางวัลใหญ่สลากกาชาดจังหวัดสงขลาประจำปี 2568 รางวัลใหญ่คอนโดมิเนียมตกเป็นของหมายเลข 19006 ค่ำคืนของวันที่ 30 พฤษภาคม 2568 ที่เวทีกลางภายในงานประจำปีและงานกาชาดจังหวัดสงขลาประจำปี 2568 ได้มีการจัดพิธีออกรางวัลสลากกาชาดการกุศลอย่างยิ่งใหญ่ โดยได้รับเกียรติจากดร.โชตินรินทร์เกิดสม ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา และนางปวีณริษาเกิดสม นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลา ร่วมเป็นประธานและสักขีพยานในการหมุนวงล้อสลากกาชาดในค่ำคืนสุดท้ายของงาน บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความคึกคัก โดยมีคณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา คณะกรรมการเหล่ากาชาด ปลัดจังหวัดสงขลา นายอำเภอหน่วยงานภาครัฐ และประชาชนชาวจังหวัดสงขลา ร่วมลุ้นรางวัลกันอย่างล้นหลาม โดยมีเจ้าหน้าที่จากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสงขลา ร่วมทำหน้าที่หมุนวงล้อออกรางวัลอย่างโปร่งใส
จังหวัดสงขลาร่วมกับสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาจัดงานประจำปีและงานกาชาดจังหวัดสงขลาประจำปี 2568 ในปีนี้ได้จัดทำและจำหน่ายสลากกาชาดจำนวน 99,999 ฉบับในราคาฉบับละ 100 บาท โดยกำหนดรางวัลรวมทั้งสิ้น 152 รางวัล แบ่งเป็นรางวัลที่ 1 ถึงรางวัลที่ 8 จำนวน 52 รางวัล และรางวัลเลขท้าย 3 ตัวจำนวน 100 รางวัลสำหรับผลการออกรางวัลสลากกาชาดประจำปี 2568 รางวัลที่ 1 ซึ่งเป็นรางวัลใหญ่ได้แก่คอนโดมิเนียม 1 รางวัล ตกเป็นของหมายเลข 19006 รางวัลที่ 2 รถยนต์โตโยต้ายาริสหมายเลข 21481 รางวัลที่ 3 รถจักรยานยนต์ 5 รางวัล และรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย ทั้งนี้ผู้ถูกรางวัลต้องนำสลากกาชาดฉบับจริง และบัตรประจำตัวประชาชน ติดต่อขอรับรางวัลถึงจะมีสิทธิ์รับรางวัลเท่านั้น ติดต่อขอรับรางวัลได้ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาตั้งแต่วันนี้ขอไปครับตั้งแต่ 2 มิถุนายนจนถึง 2 กรกฎาคม 2568 ในวันและเวลาราชการ สามารถตรวจสอบผลการออกรางวัลอย่างเป็นทางการได้ที่ศาลากลางจังหวัดสงขลาที่ว่าการอำเภอทุกแห่งสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาหรือผ่านเว็บไซต์ www.songkhla.go.th และ songkhladopa.go.th สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 074-323-760 ครับ